เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry Snip เข้ามาแล้วอย่าลืมไลค์ subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากนะครับ อยู่กันใน ซี ดี ที อีกแล้ว เขาอัปเดต Lamborghini มาใหม่หลังจากที่เขาลบทิ้งไปทุกคันเลยเจ้า Lambo รอบนี้มาแบบจริงจังครับ เป็น Lambo Limited ครับ Lamborghini ชอน หรือผมชอบออกเสียงว่า Lamborghini เซียนนะฮะ ชื่อใน map นี้ของเขาก็คือเจ้า Machina Cairo นะครับ มากันในธีมสีเขียวทองล้อทองเนาะ ก็มูลค่าอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ ผมได้ทำการซื้อไปแล้วเนาะ Top Speed เครื่องเดิมเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Handling ค่อนข้างดีเลยนะ เก้าจุดสาม ขับเคลื่อน All Wheel Drive นะฮะ เปิดประตูให้ดูครับ ดูหูอยู่ในโรงรถแบบสวยจัดฮะ เขียวตัดกับสีดำเป็นคาร์บอนนะล้อก็สวยนะ เป็นทองปั๊มแดงนะครับ ด้านหลังสปอยเลอร์เป็นอัตโนมัติด้วยนะ rear bumper สวยมากครับ เป็นคาร์บอนหมดเลยเป็นท่อคู่ฮะ ดวงไฟก็ดูโฉบเฉี่ยวครับ ด้านข้างสวยงาม แล้วก็interior ด้านในก็สวย เดี๋ยวกด drive ขึ้นไปนั่งกัน แล้วเราก็ซูมเข้ามาดูภายในนะครับ โอ้โห ชอบไหมครับทุกคน ผมว่าภายในสวยดีนะ พวงมาลัยก็เท่ แล้วก็มีซันรูฟเล็กๆตรงนี้เนาะ Lamborghini ชอนนะครับทุกคนใช่ไหมทุกคนคิดว่าใช่เจ้า Lamborghini ชอนหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เบาะสีส้มนะครับ ก็ burn ยางไม่ได้นะ เราก็กดเร่งเลย นี่คืออัตราเร่งแบบเครื่องเดิมนะครับผมก็ขับกันไปเรื่อยๆนะ มาลองดูความเร็วความแรงกับเครื่องเดิมลองลองดูนะทุกคนว่าทุกคนโอเคไหมว่าจะต้องแต่งไหม ซึ่งปกติก็แต่งกันทุกคนแต่งเต็มกันอยู่แล้วนะครับ ขับตรงมาทางนี้ตอนนี้ก็ซับมาเกียร์หกเกียร์เจ็ดนะฮะ แล้วเราก็คิดว่าจะบินขึ้นไปบนไฮเวย์ได้เลยโว้วสับเกียร์สี่มาเรียบร้อย สับเกียร์ห้าต่อไปความแรง สองร้อย สองร้อยเก้าแล้วครับ สับเกียร์หกมาแล้วฮะ สามร้อยบวกครับทุกคนแล้วเรากำลังจะลงสะพานทางนี้ครับ เกียร์เจ็ดแล้วความแรงก็ สามร้อยแปดสิบ แปดสิบหก ก็ตึงนะครับทุกคนครับ คือผมพยายามจะให้ดูความแรงเครื่องเดิมนะครับ แต่ว่า acceleration เขากว่าจะพาเราไปถึงความแรงเครื่องเดิมเนี่ยค่อนข้างช้าเลยนะครับ เลยมาวนให้ดูความเร็วกันอีกทีตอนลงแบบลงไฮเวย์นะครับ ทุกคนว่าจะอัดสูงสุดเครื่องเดิมเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ ตอนนี้ก็เกือบตึงแต่ก็ยังไม่ตึงนะครับ แล้วลงมาทางนี้ สามร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ โดยประมาณเนาะเมื่อกี้แรงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่งอีกเนี่ยจะขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ขอบินเลยครับ โอ้โห ทุกคนเกิดอะไรขึ้นวะล้อหลุด โอ้โห เฮ้ย ล้อมันแบบมันเหมือนเป็นลูฟี่เกียร์ห้าครับเมื่อกี้เหมือนล้อมันยืดอะอย่างเอาฮะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนดูนะ ผมกดเร่งแล้วนะ แต่ว่ารถไม่ไปแล้วนะครับ รถพังนะครับผมมาที่ทางดินตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเรามาลงนี่กันเลยดีกว่ากด F แล้วบึ้ม โอ้โห ควันเต็มระบบ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาแต่งเครื่องเขากันเลยดีกว่าครับผม ของเดิมเป็น Sport Upgrade นะ ใช้เป็น Race Upgrade อีกล้านแปดแสนโอ้โห เกือบ สอง ล้านครับ เพิ่มมาเมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แปด หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ไม่มีโบไม่มีอะไรมาให้นะฮะ แล้วเราก็ใส่เป็น Race Turbo อีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับทุกคน อีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนโอ้โห ยางก็ใช้เป็น Red Tire สามหมื่นสี่พัน จบแล้วครับกับ Performance เจ้า Lambo ชอนครับดินสอประแจวิวผมว่าจะใช้ล้อล้อเดิมเขานะทุกคนล้อเดิมสวยนะครับแล้วก็สปริงก็เป็น Extra Low นะครับโอเคสวยฮะสไปเลอร์ผมไม่ใช้นะผมใช้สไปเลอร์อัตโนมัติของเขานะครับ Alignment ก็ไม่ทำอะไรนะครับปล่อยเขาเนาะคือถ้าโหลดมากๆเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งไม่ออกละมันติดทีนี้มากันที่สีนะฮะคือว่าเอาสีอะไรดีสีเขียวเขาก็แบบ original เนาะก็ให้ดูสีเขียวมะนาวนะครับมันจะออกเหลืองมากกว่าแล้วเนี่ยแล้วก็เขียวแป่นตรงนี้เขียวเข้มอีกทีครับแต่ผมว่าสีม่วงผมก็ชอบนะฮะนี่แล้วหรือจะดูเป็นม่วงเข้มฮะอันนี้เป็นออกม่วงน้ำเงินเนาะเอาเป็นม่วงเข้มดีกว่านะอ่ะฮะก็จะม่วงแบบนี้เนาะม่วงดำนะครับและคำถามคือม่วงดำอันนี้มันเหมาะกับสีล้อแบบไหนเนาะอืมต้องไปเลือกกันนะก็ interior สีหนึ่งผมจะเลือกใช้เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็สีสองเนี่ยจะเอาเป็นสีแดงเข้มนะฮะและสีล้อนะครับก็อาจจะเอาเป็นสีขาวด้วยไหมนะครับหรือออกแนวดำๆดีกว่านะน่าจะดุนะฮะแล้วก็ปั๊มก็สีแดงเนี่ยแหละสวยแล้วเนาะหรือจะเอาเป็นสีม่วงดีครับสีเดียวกับตัวรถก็จะให้อารมณ์แบบนี้นะฮะโอ้โหเข้าท่าไหมครับทุกคนผมว่าดูโหดมากเลยเนาะแต่สีปั๊มถ้าเอาตัดกับตัวรถก็สวยดีนะแต่ว่าไปลืมดูข้างหลังเลยนะว่าเป็นไงบ้างนะครับโอ้เป็นคาร์บอนแล้วก็เป็นเครื่องวางอย่างนี้เลยนะครับเขาเรียกวางกลางใช่ปะสวยดีเนาะอืมอืมคมมากครับทุกคนโหเอาเรื่องแต่เดี๋ยวขอแต่งแบบจริงจังแป๊บนึงนะครับให้สีมันแบบว่า complete เนาะเรียบร้อยฮะและนี่คือเวอร์ชัน complete เสร็จสมบูรณ์ของเรานะครับสี body เนี่ยเป็นม่วงเนาะล้อดำปั๊มแดงภายในก็จะดำแล้วก็แดงนะฮะให้อารมณ์แบบ racing ดุดันนะครับเนี่ยโหสวยดีฮะด้วยความที่มันตัดกับสีดำคาร์บอนเนาะแล้วก็สีม่วงสีดำแดงผมว่าโอเคอะผมโอเคนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ไลค์และ subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากเลยไม่รู้ความเร็ว top speed ตอนนี้เท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ขับออกมาแล้วตรงยาวมารู้สึกว่ารอบมาไวขึ้นแล้วพุ่งมาทางนี้ก้อนหินก้อนนี้บินขึ้นมาบน dealer <laughs> ทุกคนขึ้นมาบน monster เลยอ่ะ ก็ให้ดู top speed ของเขานะครับ สี่ร้อยสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุ้ยรู้สึกภูมิใจนะครับทุกคนมันแรงนะครับ อัตราเร่งมันโอเคขึ้นกว่าเครื่องเดิมเยอะเลยฮะ มาอยู่กันใน Desert Drag เจอกับมอเตอร์คอร์สครับแลมโบเจอกับมอเตอร์คอร์สเอาดิ <laughs> คนละรุ่นเลยนะครับทุกคนก็มาที่เกาะกลางหลบนิดหน่อยฮะ แล้วกำลังจะเข้าเส้นชัยด้วยความแรง สามร้อย บูม สิบจุดสี่เก้าสี่ วิครับทุกคน และมอเตอร์คอร์สชื่อว่าอิ๋วสองห้าสองสี่ จบไปที่ สิบสามจุดหก นะครับอืมมาดู run นี้กันหน่อยครับ เจอกับรถ drag ตึงอยู่นะครับคันนี้ครับ ก็ออกตัวมาครับ เหมือนเราจะนำว่ะเฮ้ยโหเจ้าม่วงเรากับเจ้าแดงฮะผมขอมาดูมุมนี้หน่อยครับ เดี๋ยวชนเกาะกลางนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะเข้า win แบบว่า perfect แล้วบูมที่สองครับทุกคนเห็นหรือเปล่า รถบินรถพังอีกแล้ววิ่งอย่างนี้เฮ้ยไม่พังด้วยนะครับไม่น่าเชื่อก็เจ้ารถแดกจบไป สิบจุดสี่ นะครับแล้วก็รอบนี้ สิบจุดห้า นะครับเวลาของเราเนาะคือห่างกันเพียงเสี้ยววินะครับเสี้ยววิก็คือตัดสินแพ้ชนะแล้วนะครับอยู่กันใน Drag City กันต่อนะครับทุกคนเจอกับเออรถอะไรอะไรเนี่ยเออรถอะไรมันคล้ายกันหมดมีรถสิบล้านคันหนึ่งครับเท่าที่จำได้ <laughs> ออกตัวมาสักพักแล้วกำลังจะเข้าเส้นชัยสนามมันสั้นเข้าเกียร์ห้าเฮ้ยทุกคนเราจบที่หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบินนี่ก่อนโอ้ เห็นที่บินไม่ได้เลยฮะมาดูเวลากันหน่อยครับโอ้โห เจ็ดจุดศูนย์ นะ เจ็ดจุดห้า แปดจุดเก้า นะเฉียดฉิวสุดๆนะครับสิบล้านบอกขอแก้ตายอีกสักทีนะครับมันจริงหรือเปล่านะฮะโอ้โหจะเป็นไปได้เหรอรถแปดล้านชนะสิบล้านนะครับก็มาดูอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ไกลเรานะ <laughs> เรียบร้อยฮะ หกจุดเก้า ครับรอบนี้แล้วเขาจบไปที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับมาอยู่กันใน City แต่พอออกตัว go ก็มีรถสิบล้านแล้วก็รถสีเหลืองรถอะไรไม่แน่ใจครับทุกคนมันผมจะไม่มีนะคันนั้นนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาครับมาสองรอบนะครับใครจะคว้าโพเดียมไปครองรู้สึกรถเราโคตรคิ้วเลยครับเลี้ยวนี่อย่างดีนะฮะตรงมาทางนี้ขึ้นสะพานหูสามร้อยครับทุกคนมันก็เอาอยู่เหมือนกันนะแลมโบชอนนะครับชอนนะไม่ใช่เซียนนะครับเลี้ยวซ้ายยาวไปครับผมยาวไปแล้วข้างหน้าซ้ายเบรกครับซ้ายอุ้ยโอเคเลยนะทุกคนเบรกดีอัตราเร่งดีนะฮะตรงมาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขวาที่สะพานนี่อัดความแรงต่อไปรอบสุดท้ายกันแล้วฮะรู้สึกว่าอยากบินครับโอเคจัดให้ <laughs> จะเสียหลักฮะและซ้ายเก็บ checkpoint ขวาครับยาวไปครับข้างหน้าตรงยาวขอหันไปดูมีใครตามมาไหมนิ่งกิ๊บไปกันต่อครับขวาฮะโอเคดีครับทุกคนควบคุมดีมากนะครับสมแล้วที่คะแนน เก้าจุดสาม นะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับเมื่อได้เป็นแลมโบแล้วนะฮะชื่อนี้ไว้ใจได้ครับขับดีแน่นอนนะครับแล้วก็เส้นชัยบึ๋งครับเป็นแลบ สามสิบหกจุดหนึ่ง เนาะก็ใครจะได้ที่สองเดี๋ยวมารอดูกันนะครับใครจะมาเลี้ยวออกมาจากรูนี้เป็นคนแรกก็คือที่สองไปมาเลยครับเหมือนจะเป็นรถสิบล้านบึ๋งและที่สามก็จะเป็นเจ้าคันเหลืองฮะคันนี้เอ๊ะทำไมเขามารูนี้ล่ะมาผิดรูหรือเปล่าเอ่ยมาอยู่กันในแรลลี่นะครับสองรอบครับออกตัวมาแล้วไม่รู้รถอะไรบ้างทุกคนดูเอานะมีอยู่สี่คันนะครับรวมเราด้วยแล้วเหินขึ้นนี้แล้วบินนี่ครับโอ้โห เรานำเลยครับทุกคนแลมโบกินี่ชอนเราเอาอีกแล้วครับนำอีกแล้วเขาจะได้คว้าโพเดียมใช่หรือไม่แล้วโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนเสียหลักแล้วโอ้โหปากานี่ไปนู่นแล้วไม่เป็นไรครับสองรอบครับทุกคนชิวๆไปเดี๋ยวเราก็ตามทันนะเดี๋ยวเขาก็เสียหลักนั่นไง <laughs> เขาเด่นไปนู่นเลยครับทุกคนอ่ะแซงมาเรียบร้อยแล้วขวาระวังต้นไม้ครับสนามนี้มีอะไรให้ลุ้นเยอะครับถ้าเสียสมาธิเมื่อไหร่เนี่ยคือพลาดนะบอกเลยครับแล้วค่อนข้างลื่นนะทุกคนผมก็ใส่ยางออฟโรดมาเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยกบชนครับเมื่อกี้แล้วก็ยกสูงมาด้วยนะใส่ยางออฟโรดก็ยกสูงมันก็จะนิ่มๆเด้งๆรู้สึกถึงความแบบว่าตื่นเต้นครับลงน้ำโอเคครับโค้งนี้ที่ทำเราเสียหลักชนกองฟางไปเล็กน้อย มาฮะ ไปกันต่อครับ อ่ะ อ่ะ เลี้ยวซ้าย โอเค โอเค ขึ้นนี่ระวัง โอ้โห รถแบบ แบบมันเบี้ยวอะทุกคน แล้วด้วยความที่ถ้าลงแบบเบี้ยวๆ มันก็จะ โอ้โห ก็จะชนต้นไม้เกี่ยวไหมเนี่ย ขอหันไปดูหน่อย ยังไม่เห็นใคร เอาไปกันต่อครับ <laughs> เฮ้ย แล้วรถแดร็ก โอ้โห เรียบร้อยเลยครับทุกคน เราจบที่หนึ่งอีกแล้ว ก็ best lap สามสิบหกจุดสอง นะฮะ เอาละฮะ และตอนนี้อยู่กันใน Mountain นะครับ โอ้โห ทำไมศัตรูเราเยอะจังวะ <laughs> ไม่ใช่ศัตรูครับ ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ผู้ร่วมแข่งขัน racer นักแข่งทั้งหลาย เมื่อกี้มีหกคันเลยนะ มีรถอะไรบ้าง เมื่อกี้ไปกด pause กันดูนะครับ ก็ออกตัวมาแล้ว ตอนนี้ก็นำอยู่นะครับ ก็พยายามขับอย่างดีที่สุด เพราะว่าเราเป็นนักแข่งรถที่มือดีที่สุดใน ซี ดี ที นะฮะ <laughs> พูดไปเรื่อยฮะ ก็หูทุกคนพอลงพื้นหญ้าต้องระวังครับ มันลื่นนะครับ โอเคครับ ขวามาทางนี้ฮะ แล้วซ้ายเก็บ checkpoint ได้ด้วย ผมอยากดูข้างหลังบ้าง รู้สึกมีคนตามมาแล้วทุกคนเป็นรถดำแล้วรถเรา <laughs> มันไม่น่าทันแล้วล่ะบูกาตี้แซงขึ้นไปแล้วที่สองแล้วเราครับ อ่าละฮะ ตามไปครับทุกคนหูยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะทางจะตามทันไหม เดี๋ยวดูกัน แล้วเขาก็หมุน โอ้โห จะเสียหลัก โอ้โห แม่เจ้าคุณลุนช่องเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> ยังเห็นท้ายบูกาติอยู่ โอเค ไล่ตามไปครับ ผมว่าอัตราเร่งเราน่าจะดีกว่าเจ้าบูกาตี้คันนี้นะฮะ แต่ top speed ผมไม่แน่ใจว่าใครตึงกว่ากันนะครับ ก็ตรงมาฮะ อ่า ยังเห็นเขาอยู่ ยังอุ่นใจอยู่นะ คือโค้งด้านหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายนะครับ โอเค นั่นไงฮะ มันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ถ้าคือมาเร็วเกินไปแล้วเบรกไม่อยู่ก็จะนั่นเลยครับ เสียหลักฮะ เรียบร้อยครับ กินนิ่มครับ บอกเลยกินนิ่มครับ ดูครับ อื้อหือ โอเคครับ เส้นชัย โอ้จะหนีเราไปไหนได้ <laughs> หนึ่งนาทียี่สิบสามวินาทีฮะ แล้วก็จบด้วยบูกาตี้นะครับ บูกาตี้ไดโวอะไรใช่ปะมาขับบินขึ้นเขากันบ้างดีกว่ากับบั้นท้ายสุดโหดสุด racing นะ ชอบมากครับทุกคน อ่ะ ดูครับ ดู เดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยครับทุกคน โอ้โห แล้วเสียหลัก โอ้ย ลองอีกสักหนึ่งหินบึ๋ง เอ้ย ขึ้นได้ด้วยนะฮะอ่า สูงสุดแล้ว ลงกันต่อครับ กด F ครับ ไปกันต่อครับ เปิ้ลหินนิดนึง แล้วก้อนหินก้อนนี้ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห ตัวอะไรวะนั่น เหมือนนักบัลเล่เลยนะ มันหมุนแบบพิสดารจัด เอาฮะ สับเกียร์หกมาเรียบร้อย แล้วลงสะพานตรงนี้ สามร้อยบวกครับทุกคน ก้อนหินระหว่างต้นไม้จะหนีเราไปไหนบินเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยอีกแล้วทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ลูฟี่เกียร์ห้าทุกคนสังเกตเห็นล้อว่าอย่างยืดนะครับ โอ้โห <laughs> ทุกคนดูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมรถคันนี้มันปลิวไกลจัดอ่ะ คือแรงจัดหรือไง โอ้โห <laughs> แล้วยังไม่หยุดนะครับ และล้อมันก็เหมือนลูฟี่เกียร์ห้าจัดอ่ะโกมุโกมุโน เอาบินไปดิสรุปผมตุยนะครับ นี่เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็น torry Snip มาไล่ความเร็วกันต่อ สี่ร้อย บวกนะครับ ตอนนี้ สี่ร้อย ยี่สิบ ความเร็วสูงสุดของเขาแล้วชนกำแพงครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยเหรอคือรถส่วนใหญ่มาไม่ได้นะครับผมแล้วตอนนี้กำลังมืดๆนะครับเราหลบมาทางนี้แล้วมาทางนี้ครับขึ้นมาบนนี้เบรกครับเบรกโอ้โห คืออยากจะจอดบนนั้นเนาะอืมมุมดีหรือไม่เดี๋ยวรู้กันตอนนี้เลยนี่เป็นยังไงครับทุกคนถ้ามุมได้มันก็มาได้อยู่แล้วนะครับผมเอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Lamborghini ชอนนะครับผมชอบมากนะรู้สึกว่าสวยดีฮะถ้าใครชอบเนี่ยก็ไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันเนาะคลิปหน้าเป็นไรก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วเจอกันครับผม